ท่องเที่ยวยั่งยืน by DASTA
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพัทยาในวันนี้นะครับถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับผมและยังเป็นที่นิยมในการพักผ่อนในวันหยุดด้วยเช่นเดียวกันครับนอกจากการท่องเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวที่เรารู้จักและคุ้นเคยกันดีเมืองพัทยาและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับยังมีทรัพยากรการท่องเที่ยวที่มีศักยภาพและมีความหลากหลายกระทั่งได้รับการประกาศเป็นพื้นที่พิเศษเมืองพัทยาและพื้นที่เชื่อมโยงภายใต้การประสานดำเนินงานขององค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรืออปทซึ่งได้ร่วมกับผู้นำชุมชนและประชาชนในท้องถิ่นขับเคลื่อนงานพัฒนาจนกระทั่งเกิดเป็นแผนแม่บทการบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเมืองพัทยาและพื้นที่เชื่อมโยงนั่นเองครับและนอกจากนี้นะครับยังได้ทำการขับเคลื่อนแผนการพัฒนาการท่องเที่ยวชุมชนนะครับโดยการเพิ่มโอกาสทางด้านการท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวนะครับได้เข้ามาเรียนรู้นะครับในเรื่องของเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นและประชาชนในท้องถิ่นเองนะครับก็จะได้รับรายได้จากการพัฒนาการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยแหละครับอันมีเป้าหมายไปสู่การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนในอนาคตนั่นเองครับและพร้อมกันนั้นนะครับอปทยังได้จัดตั้งคณะทำงานทั้งนี้ก็เพื่อร่วมกันนะครับกำหนดการทำงานในสิบพื้นที่และขยายผลการจัดทำเวทีประชาคมพร้อมกำหนดยุทธศาสตร์และวางแผนการพัฒนาท่องเที่ยวชุมชนต่อไปนั่นเองครับ
ภายใต้ตัวแผนแม่บทของเรานะครับ เราก็ต้องการที่จะให้นักท่องเที่ยวรู้จักเมืองพัทยา พื้นที่เชื่อมโยงอีกประมาณเก้าเมืองเนี่ยก็จะได้เป็น ส่วนหนึ่งที่จะสนับสนุนเพื่อให้ ชุมชนรอบนอกหรือพื้นที่เชื่อมโยง มีรายได้จากการที่ได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ
อปทนะครับได้ริเริ่มโครงการดีๆนะครับตามรูปแบบและความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นของแต่ละองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งเก้าแห่งในจังหวัดชลบุรีดังนี้ครับ โครงการแรกนั่นคือโครงการสนับสนุนกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโดยการนำ DASTA Ball เนี่ยแหละครับมาใช้ในการบำบัดน้ำเสียโครงการที่สองนะครับคือโครงการจัดทำข้อมูลเส้นทางจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวด้วยการจัดทำคู่มือและแผนที่นะครับจัดให้มีการแข่งขันจักรยานเสือภูเขานั่นเองครับโครงการที่สามครับโครงการรณรงค์คัดแยกขยะครับเป็นโครงการเพื่อหาแนวทางการลดปริมาณขยะตั้งแต่ต้นทางครับโครงการที่สี่ครับโครงการส่งเสริมการปลูกผักปลอดสารพิษนั่นเองครับเพื่อเป็นการยกระดับการเกษตรพื้นบ้านสู่เกษตรปลอดสารพิษนั่นเองครับโครงการต่อไปครับนั่นก็คือโครงการฝึกอบรมมัคคุเทศก์ท้องถิ่นพัฒนาศักยภาพและเพิ่มทักษะความสามารถให้กับคนในชุมชน
ต้องขอขอบคุณทางอปทเป็นอย่างมากเลยนะครับที่ ได้มา เอาพื้นที่ตำบลตะเคียนเตี้ยเนี่ยเป็นพื้นที่เชื่อมโยงของเมืองพัทยานะครับ ชาวบ้านก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ
รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทางอปทเนี่ยได้มาสำรวจเส้นทางที่แข่งจักรยานหรือว่าทางขี่จักรยานให้สำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับก็จะทำให้คนท้องถิ่นหรือคนที่อยู่บริเวณข้างเคียงเนี่ยมีรายได้เสริม
ประการแรกที่เป็นความคาดหวังของอปทคือเราก็อยากให้ชุมชนเนี่ยเขามีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับเมื่อรายได้ชุมชนเพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่าสังคมก็จะดีขึ้น และความคาดหวังต่อไปก็คือว่ากระบวนการทั้งหมดที่เรามาทำร่วมกับเขาเนี่ยเราก็คาดหวังว่าในอนาคตเนี่ยแม้นไม่มีอปทอยู่ในพื้นที่แล้วเนี่ยชุมชนก็สามารถดูแลตัวเองได้
การพัฒนาการท่องเที่ยวให้เกิดความยั่งยืนนะครับนับว่ามีประโยชน์ต่อบุคคลหลายๆฝ่ายทีเดียวครับ วันนี้ในช่วงของ Data Tips นะครับ เราจึงขอนำเสนอประโยชน์ต่างๆ ที่คนไทยอย่างเราจะได้รับนะครับ จากการร่วมมือกันพัฒนาการท่องเที่ยวให้เกิดความยั่งยืนว่ามีอะไรบ้างนั้น ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ
ช่วง DASTA Tips การพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนจะเกิดขึ้นได้ก็จากความร่วมมือกันของคนทุกกลุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการ คนในชุมชนและนักท่องเที่ยว ผู้ประกอบการมีบทบาทสำคัญอย่างมากกับการรักษาแหล่งท่องเที่ยวให้ยั่งยืนตลอดไปนะครับ โดยผลดีที่จะเกิดกับธุรกิจโดยตรงก็คือ โอกาสทางธุรกิจและผลประโยชน์ในระยะยาวครับเกิดความสัมพันธ์และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิถีวัฒนธรรมระหว่างชุมชนกับนักท่องเที่ยว ชุมชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการการท่องเที่ยวของชุมชนนำไปสู่ความยั่งยืนอย่างแท้จริง เกิดความรู้สึกภาคภูมิใจของการเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาแหล่งท่องเที่ยว และสนับสนุนรายได้ให้กับชุมชนท้องถิ่นครับ
และทั้งหมดนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางสำคัญนะครับ ที่ทำให้เราทุกคนนั้นได้ตระหนักถึงการที่จะร่วมกันพัฒนาสร้างแหล่งท่องเที่ยวให้คงอยู่อย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตนั่นเองครับ วันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโดย DASTA องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน